สำหรับใครที่กำลังมองหากล้องวงจรปิดขนาดเล็กราคาประหยัดและสามารถใช้งานได้หลากหลายวันนี้ แนะนำนี่เลยครับ กล้องวงจรปิด WATASHI wiot 1048 ตรงนี้ครับ เจ้าตัวนี้สามารถหมุนได้ 360 องศาก้มเงยได้ถึง 180 องศา และสั่งงานผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับผมไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในโลกนี้ ขอแค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตคุณก็สามารถที่จะดูภาพแล้วก็ control เจ้ากล้องวงจรปิดตัวนี้ได้ผ่านโทรศัพท์มือถือแบบนี้เลยครับผมเดี๋ยวเรามาทำให้ดูครับว่ามันหมุนได้ 360 องศาจริงๆไหมลองดูครับนี่ฮะเราสั่งหมุนเลยครับได้เห็นภาพแบบเรียลไทม์ขณะนั้นเลยครับผมและกล้องตัวนี้หากว่าเพิ่ม SD card ชนิดไมโครขนาด 128 กิกะไบต์จะสามารถบันทึกภาพความละเอียดขนาด HD ได้ถึง 7 วันเลยครับพอครบ 7 วันปั๊บนะฮะเขาก็จะทำการบันทึกซ้ำข้อมูลครับเพราะฉะนั้นก็ได้แค่ 7 วันนั่นแหละหรือจะไม่อยากซื้อ micro SD card จะสั่งให้เขาบันทึกภาพผ่านคลาวด์ก็สามารถทำได้ครับดูซิก้มเงยได้แค่ไหนครับก้มเงยได้เยอะมากๆเลยครับแบบนี้นะฮะดูซิโหก้มเงยได้เยอะมากเลยครับดูซิ180 องศาทำไมต้องทำขนาดนั้นเพราะว่าเจ้ากล้องตัวนี้ครับนอกเหนือจากการที่เอามาวางแล้วก็ใช้งานแบบตั้งโต๊ะแบบนี้ครับเขายังมีแผ่นเพลทตัวหนึ่งให้กับเรามาด้วยครับเพื่อที่จะเอาเจ้าตัวนี้ยึดกับผนังข้างฝาครับทำเป็นกล้องติดผนังก็ได้จะเจาะยึดหรือใช้กาวสองหน้าแบบแรงสูงก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำให้ใช้แบบเจาะยึดมากกว่านะใส่ไปนะครับสมมุติมันยึดกระถางเรียบร้อยแล้วเราก็แค่เอาตัวกล้องมายึดติดแบบนี้ครับผมหามุมยึดติดนิดนึงนะปั๊บเข้าไปแบบนี้หมุนให้แน่นครับเขาก็จะกลายเป็นกล้องที่สามารถที่จะบันทึกภาพแบบอุ้ยเดี๋ยวนะฮะฟังก์ชันนี้ยังไม่ใช้ครับแป๊บหนึ่งฮะสามารถที่จะบันทึกภาพได้นะครับแบบหันซ้ายหันขวาแบบนี้ได้เลยนะนี่สงสัยไหมว่าไอ้เมื่อกี้มันคืออะไรครับผมไอ้เมื่อกี้นะครับนั่นก็คือเจ้ากล้องWATASHIตัวนี้ครับ WIOT 1048 ตรงนี้สามารถโทรออกได้ครับโทรออกแบบวิดีโอคอลหาโทรศัพท์มือถือได้นะมันโทรออกได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวคอยมาดูครับผมสมมุติว่านะฮะที่บ้านเราครับผมมีคนแก่ผู้สูงอายุที่เขาไม่พร้อมจะใช้สมาร์ทโฟนหรือไม่ถนัดในการใช้งานสมาร์ทโฟนครับผมหรืออาจจะเป็นเด็กเล็กๆที่ยังไม่มีสมาร์ทโฟนใช้หากเขาต้องการติดต่อกับเราครับเขาทำได้ง่ายๆโดยการกดปุ่มปุ่มเดียวที่อยู่บริเวณด้านหน้าตรงนี้ครับเห็นปุ่มตรงนี้ใช่ไหมครับเมื่อกดปุ่มปุ่มนี้เข้าไปตึ๊กนะครับผมนี่ที่โทรศัพท์มือถือที่ทำการเชื่อมต่อไว้จะมีภาพเข้ามาทันทีเลยครับเราสามารถที่จะกดรับสายตรงนี้ครับผมพร้อมกับเห็นภาพสดๆไปในเวลาเดียวกันได้ครับผมเดี๋ยววางสายก่อนเสียงมันสะท้อนเนาะ สามารถที่จะดูภาพสดๆ แล้วก็คุยกันแบบวิดีโอคอลได้เลยครับกับคนที่อยู่หน้ากล้อง เพราะตัวเขาเองมีไมโครโฟนด้านหน้าแบบนี้ครับ มีลำโพงด้านหลังแบบนี้ทำให้เราสามารถที่จะวิดีโอคอลกับคนที่อยู่ด้านหน้าได้ แปลว่าใครก็ตามที่ต้องการติดต่อสื่อสารกับเรา เดินเข้ามาแล้วกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวก็ใช้ได้เลยนะครับเขามีระบบจับความเคลื่อนไหวอัตโนมัติครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนผ่านหน้ากล้องไปนะครับ motion detect ตัวนี้จะทำการบันทึกภาพพร้อมกับส่งไปที่โทรศัพท์มือถือของเราเพื่อแจ้งเตือนว่าขณะนี้มีความเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณหน้ากล้องครับผมเจ๋งไหม นอกเหนือจากภาพนะครับยังสามารถได้ยินเสียงด้วยกรณีที่เรามีลูกเล็กๆนะครับกำลังนอนแบะเบาะอยู่ตรงนั้น และเรามีความจำเป็นต้องไปซื้อแพมเพิร์สหน้าบ้าน หรือไปสั่งข้าวผัดหน้าบ้าน เพื่อมากินนะครับ เจ้ากล้องตัวนี้เราสามารถเปิด voice detect ได้ครับ เมื่อไรก็ตามนะครับที่มีเสียงน้องร้องขึ้นมาปุ๊บมันจะทำการบันทึกและแจ้งเตือนเข้ามาที่โทรศัพท์มือถือของเราทันทีทำให้เรารู้ว่าโอ๊ยน้องตื่นแล้วต้องรีบเข้ามาดูแลน้องต้องรีบกลับบ้านทันทีเลย แล้วก็สามารถที่จะเปิดดูได้ว่าอ๋อตอนนี้น้องโอเคไหมร้องไหมน้องงองแงไหมมีปัญหาอะไรไหมโดนยุงกัดไหมอะไรไหมก็สามารถดูได้ครับ และกล้องตัวนี้สามารถดูได้ในเวลากลางคืนด้วยนะครับ ด้วยความที่เขามีอินฟราเรดนะครับผมมีอินฟราเรดบริเวณด้านรอบนอกนี้ถึง 6 ดวงครับทำให้เขาสามารถที่จะบันทึกภาพหรือดูภาพในเวลากลางคืน ได้มีความชัดเจนไกลสุดที่ระยะประมาณ 10 เมตรครับ ตัวนี้เจ๋งไหมล่ะ ถ้าเจ๋งนะครับ อย่าลืมคลิกสั่งซื้อเลยครับ คลิกสั่งซื้อได้เลยครับ ราคาล่าสุดณวันนี้คือ 990 บาทก่อนจะใช้โค้ดส่วนลดต่างๆนะครับ คุณสามารถหาโค้ดส่วนลดต่างๆ และเอามาใช้งานได้เลย คลิกสั่งซื้อได้เลยครับ สนใจอยากรู้เรื่องไหนอยากรู้อะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์สอบถามมาได้ ผมจะตอบให้ทุกคำถามเลยครับ